โจทย์เนี่ยบอกว่าซื้อตู้เย็นมาราคา 5,000 บาท อันนี้พี่ปั้นแบบ ให้น้องมโนไปเลยว่า ร้านค้าเนี่ยซื้อมาจากโรงงานที่ทำตู้เย็น เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าซื้อตู้เย็นราคา 5,000 บาท มันคือราคาทุนนะคะ เอาละนะ ทุน 5,000 บาท แต่ขายให้ลูกค้า 4,400 บาท อันนี้คือขายราคาต่ำกว่าทุน ที่เราซื้อมานะคะ แน่นอนค่ะ ลักษณะกรณีแบบนี้นะคะ คือขาดทุนแน่นอน โอเคนะ เดี๋ยวพี่ปั้นไล่ให้ ตู้เย็นจ้ะ ตู้เย็น 5,000 บาท ตู้เย็น 5,000 บาทนะคะ ขายเนี่ย ราคาขายนะคะพี่ปั้นเขียนย่อๆนะ 4,400 บาท เพราะฉะนั้นขาดทุนแน่นอนนะคะ ขาดทุนอยู่ 600 บาท ก็คือน้องๆเอามาลบกันนะคะ ได้ตามนี้ ทีนี้เขาถามว่า ขาดทุนนะรู้แล้ว แต่ขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ ก็คือถามเปอร์เซ็นต์แหละ นะคะ เทียบจ้ะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือทุนนะคะ 5,000 บาท ก็คือราคาขายที่เราเนี่ยซื้อตู้เย็นมาจากโรงงานนั่นเองนะคะ 5,000 บาทนะ แล้วก็ขาดทุน 600 บาท ขาดทุน 600 บาทนะคะ แล้วถ้าทุน 100 บาทล่ะ ทุน 100 บาท ขาดทุนจะเป็นเท่าไหร่ ให้น้องใช้คอนเซปต์นี้นะคะ ก็คือคูณทะแยงจ้ะ แล้วก็หารตรง คูณทะแยงนะจ๊ะ แล้วก็หารตรงได้เลยนะคะ ก็คือพี่ปั้นก็ใช้เป็น 600 คูณ 100 แล้วก็หารด้วย 5,000 ค่ะ เอาละ ทีนี้น้องๆลองคำนวณดูนะคะ 600 คูณ 100 จ้ะ 600 คูณ 100 นะจ๊ะ ก็จะเป็น 0 นะคะ ตัดกัน นี่แบบนี้ 5 ไปหาร 60 ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 12 เก๋กูด ตอบได้เลยจ้า ขาดทุน 12% นะคะ สวยๆ แบบนี้ ง่ายมากนะคะ ลองทำดู ลองทำดู